สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามเรื่องของข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนครับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับหลายท่านนะครับอยากจะรู้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนปี 2567 ยังใช้ได้อยู่หรือไม่นะครับโดยที่ทางกระทรวงการคลังได้ออกมาชี้แจงแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับกระแสข่าวลือว่าจะมีการจ่อยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะครับโดยที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2567 เนี่ยนะครับทางด้านรัฐบาลตอบชัดครับได้รับสิทธิ์หรือไม่กลุ่มไหนยื่นอุทธรณ์ได้รับวงเงินย้อนหลังใช้สิทธิ์ได้ทันทีนะครับโดยที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2567 หรือว่าเรียกว่าบัตรคนจนเนี่ยนะครับตามภาษาปากนะมีกระแสข่าวว่า จะ ยกเลิกนะครับจ่อยกเลิกซึ่งล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับยืนยันไม่เป็นความจริงครับโดยทางด้านกระทรวงการคลังโดยนายกฤษตาจีนะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้มีการระบุไว้ยังดำเนินนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอย่างต่อเนื่องครับช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถือเป็นโครงการที่ดีอยู่แล้วครับไม่มียกเลิกช่วยเหลือตามเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2567 ยังได้รับสิทธิ์เช่นเดิมครับ โดยในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับสำหรับการจ่ายเงินนะครับคุณผู้ชมในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2567 เนี่ยนะครับรวมถึงกลุ่มยื่นอุทธรณ์ที่ประกาศผลรอบล่าสุดได้รับสิทธิ์รวมเป็นเงินเท่าไหร่ก็รายละเอียดดังนี้นะครับตามที่เคยได้รับสิทธิ์ก็คือวันที่ 1 มกราคม 2567 เนี่ยนะครับวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาทต่อคนต่อเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ไม่สามารถสะสมได้ในเดือนถัดไปซึ่งวงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนนะครับในวันที่ 1 มกราคมแล้วก็ วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อเดือนนะครับประกอบไปด้วยบขส.รถไฟขสมก.รถไฟฟ้านะครับ นี่ก็คือได้สิทธิ์เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม โดยสำหรับกลุ่มยื่นอุทธรณ์เนี่ยนะครับซึ่งกระทรวงการคลังได้เปิดให้คนผ่านอุทธรณ์ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 66 เป็นต้นไปโดยในรอบเดือนมกราคม 67 เนี่ยนะครับจะมีเงินเข้าย้อนหลัง 9 เดือนครับทบสิทธิ์เฉพาะวงเงินค่าซื้อสินค้านะครับเท่านั้นนะอันนี้คือให้ย้อนหลัง โดยจะได้รับเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดย้อนหลังตั้งแต่เดือนเมษายนถึงธันวาคม 66 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,700 บาทเมื่อรวมกับงวดเดือนมกราคม 67 นะครับอีก 300 เนี่ยจะได้รับเงินซื้อสินค้ารวม 3,000 บาทนะครับอันนี้คือยื่นอุทธรณ์ผ่านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นะครับในวันที่ 18 มกราคม 2567 เนี่ยนะครับค่าไฟฟ้า ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อ เดือนนะครับแล้วก็ค่าน้ำประปาไม่เกิน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับที่จะได้รับส่วนค่า ไฟฟ้าเนี่ยนะครับจำนวน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเนี่ยต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับที่ผ่านมาก่อนนะส่วนค่าน้ำประปาเช่นเดียวกันนะครับต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วก็อีกวงเงินหนึ่งก็คือวันที่ 20 มกราคม 2567 นะครับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนโดยจะต้องเป็นผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่นะครับโดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสนะครับก่อนจึงจะได้รับสิทธิ์ซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ก็คือ800 บาทโอนเข้าบัญชีเหมือนเดิมนะครับที่ได้รับเบี้ยความพิการเหมือนเดิมนะก็คือทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนนะครับแล้วก็เงิน200 บาทที่เพิ่มให้เนี่ยก็คือโอนเข้านะครับในส่วนของบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักในวันที่ 20 ซึ่งเป็นสิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เรียกว่าผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนย้ำว่ายังใช้สิทธิ์ได้ปกติเหมือนเดิมยังไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะครับในปี 2567 เดือนมกราคมก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆเพิ่มเติมแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ